สวัสดี ไปคะไปไหนคะ
ไปตีผึ้งครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเจอทีมงานอีกประมาณ20ท่านนะคะ นู่นทีมงานเราอีกทีมหนึ่งนะคะ ทุกคน เรียบร้อยกันไหมไป
พร้อม
Let's go สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเย็นๆตามขึ้นไป
โอเค
ไปดูด้วยเขาทำกันยังไงผึ้งเนี่ย
<laughs> เนาะ มันสงสัยจังเลยนะว่าเขาเตะกันยังไง
สงสัยจังเลย
ขึ้นไปได้ยังไงเป็น100 เมตรเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้รู้กันเนาะ
อ๋อ ใช่ ใครชอบความสูงก็ตามไปดู
โอเคเจอกันข้างบนค่ะ
ครับผม
ไปไผ่กำลัง ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาได้2 กิโล ประมาณ2 กิโลนะคะ มันจะเริ่มมีความชันขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนเห็นรังต่อไกลๆนั้นไหมคะ รังใหญ่มากน่ากลัว เราต้องรีบไปจากที่นี่นะคะ แล้วห้ามเสียงดัง อากาศร้อน การพักก่อน อยากได้รสชาติแบกเป้กัน
กลับขาลงอะพี่ไม่ได้ขนาดขาขึ้น
ก็เดินมา6 กิโลแล้วนะคะ ดูอยู่นะ ครั้งแรกเลยค่ะ ที่มา ดูเขาตีผึ้งในป่าดิบ แบบลึกมาก โอเค
โอ้ยเอาว่าแม่นโดดล่มบ่รถล่ม
ลดลง
กินข้าวเหนียวกันค่ะ ตอนนี้ ยังอีก2 กิโลถึงจะถึงต้นผึ้งนะคะ เหนื่อยมาก เป็นการแบกเป้แบบครั้งแรกขึ้นแบบ โอ้โหโหดเนาะโหดไหมเอาอยู่นะเหนื่อยอยู่นะเอาเรื่องอยู่ เราก็ทานข้าวเที่ยงกันอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็เดินทางกันต่อเพื่อจะ ไปสู่ต้นผึ้งนะคะผึ้งหลวง เราก็ถึงทางแยกที่จะเข้าป่านะทุกคน โอ้ยมันเป็นทางดาวฮิวดิ่งมาก <laughs> ระวังนะลื่นอ่ะ ดูสิ
ทำไมห้ามจับพี่เต่าล้างก็สะอาดเลยล้างแล้วอ่ะ ล้างแล้วก็สะอาดไม่เห็นเป็นไรเลย เออล้าง
เราเดินมาเราจะมาเจอต้นไม้3ต้นที่ใหญ่มาก แล้วก็มีแบบ รากแปลกๆอะค่ะเห็นไหมคะ เฮ้ย นี่มันบุกป่าชัดๆนะเนี่ย ระวังเท้าพลิกนะทุกคน นี่เราต้องผ่านห้วยน้ำเย็นแล้วก็ขึ้นไปลูกนี้เหรอ ขึ้นเขาลูกนี้เหรอ เจอดอกไม้ ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ โอ้โห ต้นไม้เต็มเลยอะ ป่าดิบจริงๆนะ ว่าไงลูก ฮะ <laughs> รกมาก นี่แหละเขาเรียกว่าบุกป่าจริงเนาะ นะคะ เรากำลังใกล้ต้นผึ้งเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ น้องพรานป่าก็บอกว่า ต้นผึ้งเนี่ยอยู่ขวามือเรานะคะ สูงมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็น ต้องลงไปอีกหน่อยนะคะ โอ้ยลำบากมาก เนี่ยใครจะซื้อน้ำผึ้งป่านะคะ ห้ามต่อเลยเนี่ย ขวดละ500ก็500เถอะค่ะแม่งโคตรลำบากมากเลยทุกคน ทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังลงไปที่ใต้ต้นเขาอะค่ะ ใต้ต้นนะคะทุกคน โอ้ทางแบบ โอ้โห อุ้ยสุดจัดประหลัดเลยจริงๆ โอ้โห สุดยอด มันเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเราจริงๆอะ ใกล้ต้นผึ้ง ต้นผึ้งป่าที่เรา เดินกันมาแบบเกือบ10 กิโลนะคะ เรากำลังจะมาอยู่ใต้โคนเขานะคะ เดินไปอีกหน่อยค่ะ ตามมานะคะ เราจะขึ้นกันทางนี้นะคะ อันนี้คือเราถึงแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ทีมงาน ดีผึ้งเขาอยู่ในห้วยเหรอคะ
อยู่ในห้วยครับกำลังเตรียมอุปกรณ์
นี่ครับมือหนึ่งครับ
นี่นะคะ
นี่มือหนึ่ง
มือหนึ่งครับ
<laughs> นี่เหรอคะ
มือหนึ่งจกข้าวเหนียวครับ
เหรอคะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนอยู่ข้างบนนู้นนะคะ โอ้โห
เดี๋ยวขึ้นไป
ต้นนี้ตกประมาณกี่ลังได้คะน้อง
ณตอนนี้มี11หลังครับมาเพิ่ม
โอ้พี่เห็นไม้นั่นนะคะ นั่นคืออะไรเอ่ย
อ๋อลูกทอยบันไดครับ
อ๋อ แล้วเราขึ้นตามนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหมือนของเก่าปะคะ
ของเก่าปีที่แล้วครับ
อ๋อ แล้วคือเราต้องเปลี่ยนหมดเลย
ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกอย่าง
คือมันชำรุดใช่ไหมคะ
ปีต่อปีครับอันนี้
อ๋อ ปีต่อปี โอ้โหนะคะทุกคน ต้นนี้สูงมาก ประมาณเป็นกี่เมตรได้ไหมคะ
อ๋อผมไม่ได้เอาตลับเมตรมานะพี่
<laughs> 50 เมตรได้ไหม70
50น่าจะเกินอยู่นะ
50 เกินนะคะทุกคน
พอกันไหนละ
เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกมุมนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเขาอยู่สูงแค่ไหนนะคะ รกมาก <laughs> เห็นนะคะน่ะ
เก่งมันมี 3 ลาง
เนี่ยต้นผึ้งต้นนี้นะคะ นี่
สี่
ขึ้นไปข้างบน เห็นไหมคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ประมาณ 3-4 ลังตรงนี้ สูงมาก ประมาณ 70 เมตร
พูดความบนย่องเนี่ยมันอยู่ เราเลยอะไร นี่มัน
นี่เขากำลังเอาไม้นะคะ ไปทาบ ต้นผึ้ง
เออกระทาเนาะเฟ้ยชาววันอ่ะเอา
ดึงเลย
เขากำลังเอาต้นไผ่ที่เขาเตรียมไว้จะไปตีกับ ไม้ทอยนะคะ จะได้ความแข็งแรง
แล้วไปเอาไฟ
ที่บอกพี่ๆ
ลงนะ
FC นะครับ
แล้ว
ก็
ประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยน้ำมันจะขึ้นเนี่ย
จะ ตีลูกทอยขึ้นไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะ
เขาจะใช้เพื่อเชื้อเพลิงเพื่อ
ใช้ต้นยางอะนะ
ยังขึ้นไม่เห็นบนยอดนะครับ
ใช้น้ำมันเยอะนะที่มันใช้น้ำมันโซล่าเนี่ย
เพราะว่า เดี๋ยวผึ้งจะลงมากวนเราได้นะ
สมัยก่อนไม่มีอันนั้นไม่มีไฟพี่เขาใช้ตะเกียงเนี่ยตะเกียงกระบอกไม้ไผ่เนี่ย
ก็จะตีขึ้นไปสักครึ่งหนึ่ง สักประมาณตรงนั้นนะพี่
ไอ้ตุ้มเนี่ยเขาใช้เนี่ย
ทอยนะคะ
ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่
ต้นผึ้งนี่อ่อนกว่านี้นะตีเนาะ
ต้นพึ่งไม่ใช่
มันจะนิ่มนะหนังมันนิ่ม
ไอ้ต้นพึ่งคล้ายแบบต้นไทรเนี่ย
เราก็ตีลูกทอยไป
ว่าเรานอนสบายๆพื้นที่ปลอดภัยแล้วนะ
เกินครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ ให้มืดก่อนนะคะทุกคน วันนี้เราจะผูกเปนอนกันที่นี่นะคะ
พี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ส่วน ไผ่ที่จะเอามาทำลูกทอยนี่เขาใช้ไผ่หนามแล้วก็ไผ่นวลนะคะ ทุกคน จะมีความเหนียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีความเหนียวความทนครับ
จะมีความเหนียวนะคะ เป็นไงน้องหมา <laughs> น้องเป๋ยังมาเลย อันนี้กำลังย่างอยู่นะคะ ทุกคน ไม้ไผ่สด เอามาย่างแห้งๆแล้วทำเป็นปลายแหลมนะทุกคน เพื่อจะไปปักที่ต้นไม้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ นู่น ตรงนู้นก็ย่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาที่ผูกเปนอนก่อนนะคะทุกคน โอเค
มุมนี้ แล้วแต่เลยฮะ
มุมไหนดี
หาแต่ว่า
ไม่เราหาหิน
ตอนนี้ก็ถึงเวลาทานข้าวเลยนะคะ นี่คือจานข้าวนะคะ เราจะทานข้าวด้วยใบตอง <laughs> ค่ะ
ของตอนที่เรา ด้วยอันเดียว
นี่ มีหยวกกล้วยด้วยนะคะทุกคน
หยวกกล้วยยำค่ะพี่
นี่หยวกกล้วยแล้วก็มีน้ำพริก แล้วก็นี่อะไรเอ่ย ยำปลากระป๋อง
ใส่หยวกกล้วยป่า
ใช่ครับ
ใส่หยวกกล้วยป่าด้วย
ค่ะ อ่ะน้องโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ย่างนี่นะคะทุกคน โอ้ นี่
ไล่พี่ดาแล้วพี่ดาจะไปอยู่ไหน
จานจะเท่มากเลย
ไล่พี่ดาแล้วพี่ดาจะไปอยู่ไหน
เราจะกินข้าวกับมือกันนะคะทุกคน
เตียงไม่กินข้าวเหรอ
ตอนนี้เขาก็ ตีลูกทอยใกล้ไปถึงยอดแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะถึงรังผึ้งแล้วนะคะทุกคน แต่มันเป็นกลางคืนมองไม่ค่อยชัดค่ะ
หลายดาวเลย
นี่นะคะทุกคนบนยอดนะคะ
ตรงนั้นภาษาว่าระบบนะ
อันนี้เราก็แต่งที่ทางที่จะนั่งดูนะคะ
ทำไปเลยหาตัดไม้รอไปดิ
รังนี้โคตรใหญ่นั่นแหละนั่นแหละ
ตัดไม้ไปรอเลยตอก
หมอดูอย่างเดียวนะ เราเป็นหมอดูอย่างเดียว รังนั้นใหญ่มากกลับมาใหม่
สองแง่บนหัวนี่เลย ไม้สี่อัน
รังนั้น
ตอนนี้เขากำลัง ตอกลูกทอยกันอยู่นะคะ ซึ่งไม่สามารถเปิดไฟได้มันก็จะมืดๆค่ะ ถ้าเปิดไฟเนี่ยผึ้งก็จะเห็นแล้วก็จะลงมาหาคนตีนะคะ อาจจะโดนต่อย ต้องใช้ความมืดนะคะทุกคน
เดี๋ยวปิดลงมาเดี๋ยวให้
นี่รังผึ้งนะคะทุกคน นี่รังใหญ่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ
ขี่หลังอย่างเดียวดูตรง
แล้วก็
จะกลับ
นี่ด้วยค่ะทุกคน นี่ด้วยนะคะรังใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่
กลับมาเที่ยงคืนที่สอง
ตอนนี้เขาก็ ตีลูกทอยใกล้ไปถึงยอดแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะถึงรังผึ้งแล้วนะคะทุกคน แต่มันเป็นกลางคืนมองไม่ค่อยชัดค่ะ
ไก่แบบหลายดาวเลย
เอาไก่มาวางแล้วก็ดูดาว
ตอนนี้เขากำลังโรยเปลวไฟนะคะ เพื่อจะให้ผึ้งลงมาข้างล่างนะคะ ตัวแม่ผึ้งค่ะ
ทางลมก็สำคัญนะตีผึ้ง
เขาจะโรยเปลวไฟลงมานะคะผึ้งก็จะบินตามลงมา
ตีแก๊งวิบากมันมาซอย3นะโอ้โหถ้าอย่างนั้นมึงไม่กลับกันแล้วอยู่กันแถวนี้เต็มกันหมดแล้วมึง
อ๋อนะคะทุกคนนี่ก็ลงมาอีก
หัว หัวใหญ่มากเลยครับ
ไม่อยากให้รังมันเสีย
อันนี้หัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่มากพี่
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยคุยเอ็มไม่จับถุง
โอ้โ
เต็มถุงเลยถุ
โอ้
ห
งครับถุงแล้ว
นั่นเอาหัวนั้นออกมา อันนั้นแหละหัวนั้นขึ้นมาแล้ว
โอเค
ปล่อยไปปล่อยไปพับไหม พับแล้ว
ทำไมอะพี่เหรอ
เออ
นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูนะคะ ทุกคนตัวที่ว่าจะกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ หน้าตา เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ ทุกคน สุดๆ นี่คือใต้ต้นนะคะ ทุกคนใต้ต้นเนี่ย หวานมาก หอมด้วย หอม พี่พิมพ์หยิบมา ระวังสำลัก
แกะรังไว้
ตอนนี้เราก็ลงมาที่แคมป์แล้วนะคะ
ค่อยกินตอนมันเป็นน้ำเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ลงว่า
ตอนนี้ไม่กล้า
ตอนนี้หมอน้ำผึ้งเขากำลังให้
ลงเห็นปะ ลงว่า
ลูกทัวร์ชิมน้ำผึ้งกันอยู่นะคะ
เออจะเอาก็เอาดิ
ลง
เป็นไงบ้าง หวานไหมคะ
มันหนึบอ่ะเหมือน
หนึบๆใช่ไหม
ขนมอะไรบางอย่างเลยไอตัวหนึบมันอ่ะ
ค่อยกินนะ
ให้พี่เอาก้อนด้วย
ได้เลย
โอ้โห หนึบแบบ
อันนี้ล้างมือแล้วนะครับ
เอาแบบพี่แบงค์แบบ
ไม่ใช่ไม่ได้ล้างนะ
<laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเลย
พี่แบงค์ให้ไปเป็นขวดอ่ะ มันไม่มีหนึบ
พี่อีกเลยพี่อัธยาศัยเลย
ตอนนี้ก็ให้ลูกทัวร์ชิมน้ำผึ้งกันอยู่
ได้
พี่เอ็ก
นะคะทุกคน
พี่ชอบว่า
เป็นไงบ้างหันมาทางนี้น้องนุ้ย
เอาเลย
อร่อยไหม หมดแล้ว <laughs> หวานใช่ปะ
หวานอ่ะ
หวานแน่นๆเลยนะ
นี่ของแท้ เจ้า เจ้า
สุดยอดเลย
อ่ะ
เต็มปาก
เอาปืน
<laughs>
เอา
หลังจากนี้ก็เตรียม
พี่ชาย
เช็ดตัว
พี่ชาย
พี่ชากินเปล่า
นอนกันนะคะทุกคน
เอาลุงป้อน ลุงป้อนใช่ไหม
ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะ
นี่นะเนาะนี่จ่าง่วงเลย
เช้าแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมเก็บสัมภาระ ทานกาแฟ นี่เราต้มน้ำลวกบะม่า อุ้ยมีมันญี่ปุ่นด้วยนะคะในป่า พอดีไปขุดมาเจอ <laughs> ในญี่ปุ่น <laughs> ในป่ามีมันญี่ปุ่น นี่ ซ่อมแซมซ่อมแซม
หยุดดิ คนเนี้ยเวลาเนี้ยเข้าน่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะคะทุกคน นะคะ ภารกิจตีผึ้งสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ว้าวแล้วก็สวย มาก ได้มาเห็น มันยากลำบากมากทุกคน น้ำผึ้งป่า ของแท้ นะคะ ตอนนี้ก็ น้องๆเขาก็ลำเลียงนะคะ น้ำผึ้ง ออกจากป่าแล้วนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่ ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นห้วยตรงนี้ก่อน ฮับฮิวไปอีกประมาณ200 เมตรแล้วค่อย ลง ใช่ไหมลงเขาลูกนั้นใช่ไหม โอ้โห ทุกคน คือ มันยาก มันชันมาก เดี๋ยว ระวังลื่นนะตรงนี้ชันมากเลย
พี่น้ำได้เลย
อ๋อพอดีมาระหว่างทางขากลับเราหิวน้ำกันนะคะอันนี้คือลำธาร ห้วยน้ำเย็นคือทานน้ำได้ใช่ไหมน้อง
ได้ครับต้องขุดเอาหน่อย
อ๋อ ต้องขุด หมายถึงว่าทำร่องอะเหรอคะ
ใช่ครับขุดใบไม้พวก สกปรกแบบนี้ออกครับพวก
อ๋อ
ขี้ฝุ่น
นี่เป็นวิถีของคนเดินป่านะคะทุกคนเห็นไหม ใบไม้อะไรเนี่ย สวยมากเลย แถวนี้มีต้นไม้ใหญ่เยอะเหมือนกันเนาะ รากสวย ดอกพันไม้ก็เยอะ ไม่น่าน้ำผึ้งถึงหอมอร่อย ทางกลับนี่ก็จะประมาณ8 กิโลค่ะทุกคน ขึ้นเขาลงเขาประมาณ 3-4 ลูกนะคะฮับฮิวหนักมาก มันชันค่ะทุกคน